เอาละครับท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของรายการวันนี้เป็นดรดิลกะ ลัทธพิพัฒน์นะครับนักวิจัยจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นะครับสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ่ะดรไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาแรงงานการ
ครับ
รายได้ของแรงงานไทย
อืม
ใช่
มันมีปัญหายังไงฮะดร
ครับคือตอนแรกผมจะอธิบายภาพรวมก่อนคืองานศึกษาเนี่ยเราดูมาในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ภาพรวมรายได้นี่คือรายได้เฉลี่ยเนี่ยของประเทศเนี่ย ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีนี่คือรายได้ที่ปรับ
อืมครับ
ปรับเงินเฟ้อแล้วนะครับ
ครับ
ครับ ช่วงที่ขึ้นเร็วที่สุดเนี่ยประมาณปีสองเอ่อก่อนก่อนวิกฤตเศรษฐกิจคือช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้
อันนี้คือรายได้ของประเทศ
รายได้ของแรงงาน
รายได้ของแรงงาน
เฉลี่ยทั้งทั้งทั้งประเทศเลยอืม
อ๋อครับ
ใช่ครับเฉลี่ย
ฮะ
คือดูรวมๆแล้วเนี่ย มันดูเหมือนจะดีนะแต่พอพอเรามองลึกลงไปที่เจาะตามกลุ่มการศึกษาเลยเนี่ยคือเราแบ่งกลุ่มการศึกษาเป็นสี่กลุ่มคือกลุ่ม
อืม
อืม
ที่ จบปริญญาตรี
ครับ
นะครับจบกลุ่มที่ จบมัธยมปลายแล้วก็ ปวช ปวส แล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้เรียนมัธยมนะครับ
ครับ
อืม
คือเราจะเห็นว่า รายได้ของทุกกลุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วง หก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงก่อนก่อนวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกกลุ่มรายได้ตกลงมาหมด
อ้าว
อืม
ฉะนั้น รายได้ที่เพิ่มขึ้นมันบอกอะไรเรา มันบอกว่าการศึกษาของ ของแรงงานไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
คือคนขยับขึ้น บันไดการศึกษาที่สูงขึ้น
จบการศึกษาสูงขึ้น
เฉลี่ยเนี่ยนะครับ
ฮะแต่กลุ่มแต่ถ้าดูเป็นกลุ่มการศึกษาแล้วเนี่ยรายได้จะตกลง
อืม
อืม
นะครับแต่ว่ากลุ่มที่ตกมากที่สุดเนี่ยคือกลุ่มที่จบมัธยมปลาย
อ๋อ
ครับ
นะครับ
คือความต้องการในตลาดแรงงานสำหรับคนที่จบมัธยมปลาย
อาจจะน้อย
อาจจะมีน้อยลงคนตลาดจะต้องการคนที่จบการศึกษาสูงขึ้นกว่านั้น
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับลักษณะแบบนั้นอืม
ใช่ครับ แล้วช่องว่างรายได้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะยิ่งห่างขึ้นเรื่อยๆคือผู้ที่จบมหาวิทยาลัยกับกลุ่มที่ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยเนี่ย แกปช่องว่างรายได้ตรงนี้ห่างขึ้นมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีเลย
อืม
อืม
นะครับ ตรงนี้จุดนี้ที่สำคัญมากมันบอกอะไรเรา มันบอกว่า ขณะปัจจุบันเนี่ยที่รัฐบาล รัฐบาลไทยเนี่ยทำมาโดยตลอดเลยคือให้การอุดหนุนมหาวิทยาลัยรัฐนะครับ
ครับ
อืม
คือนักเรียนที่เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ย คือจะจ่ายค่าเล่าเรียนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือรัฐให้ ให้การอุดหนุนหรือให้ซับซิดีเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอ้รัฐจัดงบประมาณให้เลย
ครับ
ครับให้กับมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เกษตรศาสตร์เชียงใหม่
ครับ
ให้งบประมาณไปเลยแห่งละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ย
ของ โดยเฉลี่ยนะฮะเอาเป็นว่าโดยเฉลี่ย
แต่ว่าแต่ครับโดยเฉลี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉะนั้น นักศึกษานี่จะจ่ายแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
อื้ม
นะครับ
ครับ
เมื่อเราพอ พอมาดู คนที่เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนใหญ่นี่คือมาจากครอบครัวที่ที่ได้เปรียบทางสังคมอยู่แล้วโดยเฉลี่ยเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
ครับตรงนี้ก็คือการให้ ซับซิดีแบบเนี้ย ก็คือเหมือนการหว่านให้ทุกคนใครที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
ก็คือ ได้รับ ได้รับการอุดหนุนไปเลย
อันนี้อาจารย์หมายถึงในระดับปริญญาตรี
ครับ
ในระดับปริญญาตรีใช่ไหมครับเพราะว่าค่าเล่าเรียนของปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่ก็จะไม่ไม่เท่ากันแตก
ครับ ครับ
อืม
ต่างกันแต่ว่าในระดับปริญญาตรีถ้าหากว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้เนี่ย
ครับ
จะจ่ายค่าเล่าเรียนเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ
โดยเฉลี่ย
ที่ควรจะจ่ายจริง
ครับ
ใช่ครับ
ของต้นทุนจริงนะฮะอืม
อืม
ตาม แนวทางของแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราดูรายได้ตลอดชีพ
อืม
คนที่คือรายได้ตลอดทั้งชีวิตเนี่ยเขาควรจะได้รายได้สักประมาณเท่าไหร่ฉะนั้นกลุ่มที่เราเห็นชัดๆที่รายได้โตขึ้นเอ่อที่รายได้สูงกว่า กลุ่มอื่นเรื่อยๆนี่คือกลุ่มที่จบมหาวิทยาลัย
ครับ อืม
อืม
แต่ว่าการที่รัฐเนี่ยเอาเงินไปสนับสนุนไปอุดหนุน อุดมศึกษาเนี่ยนะครับของรัฐเนี่ย จะเป็นการ มันเหมือนการถ่ายเททรัพยากรจากคนจน
อืม ครับ
มามาสู่คนรวยถ้าเราถ้าเรามองใน
คือ
อ๋อ
ด้านรายได้ตลอดชีพนะครับ
ครับ
และนี่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คืออย่างที่เรียนไว้ก็คือว่า นักเรียนที่เข้ามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยก็ส่วนใหญ่ก็มาจาก กลุ่มที่ ครอบครัวได้เปรียบทางสังคมอยู่
มีฐานะอยู่แล้ว
ครับ
นะก็เหมือนกับว่ารัฐบาลจัดสรรงบประมาณไปเนี่ย
อาจารย์อย่างนี้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สถาบันการศึกษาของรัฐเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ถูกใช้สำหรับคนที่มีฐานะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับไปปรนเปรอคนที่มีกำลังอยู่แล้วมีฐานะอยู่แล้วมีโอกาสสูงอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ทำไมต้องไปทำแบบนั้น
แล้วก็เป็น
ครับ
เออ
การนำเงินจากภาษีของคนทั่วประเทศ
อืม
ซึ่งก็จะมีคนจนอยู่ด้วยแหละที่ต้องจ่ายภาษีตรงเนี้ย
ครับ คนที่ไม่ได้รับประโยชน์จากการเรียนที่มหาวิทยาลัยก็ได้ก็
อ๋อ
ก็ต้องจ่ายภาษีด้วยนะครับ
อาจารย์จะบอกว่านโยบายแบบนี้มันไม่เหมาะสมเหรอถ้าเพราะว่ารัฐบาลเขาก็หาเสียงนะบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยจะให้เรียนฟรีถึงปริญญาตรีเลยอะไรแบบนี้มันไม่ดีเหรออาจารย์
อืม ครับ
จริงๆตรงนี้เนี่ย มันก็ดีการศึกษาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ดีแต่ว่า
ครับ
ผมว่ามันมีสองประเด็นอย่างแรกคืออย่างที่บอกคือความไม่เท่าเทียมของรายได้เพราะคนที่ได้ประโยชน์จากการศึกษานี่คือคนที่ได้เข้ามาเรียนถูกไหมฮะ
พอจบแล้ว
อืม
ดังนั้น
ค่าจ้างแรงงานก็สูงก็เป็นกลุ่ม
อืม
ใช่
คนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่แล้ว
ใช่ซึ่งมีแค่สิบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เออ
อืม
ทำไม คนที่เหลือต้องมาจ่ายภาษี
เพื่อคนกลุ่มนี้
เอาเงินภาษีเพื่อคนกลุ่มนี้
อืม
ผมว่าการ
เออ
อุดหนุนเนี่ยน่าจะไปทางอาจตั้งกองทุนกู้ยืมมากกว่าที่ที่ให้ที่ทุกคนเนี่ยสามารถ
ที่จะใช้งบประมาณหว่าน
ครับแทนที่จะใช้งบประมาณหว่านให้กับทุกคนจริงๆการให้ให้ซับซิดีต่อมหาวิทยาลัยโดยตรงโดย
อืม ครับ
อุดหนุนค่าเล่าเรียนคือการหว่านให้ทุกคนถูกไหมครับ
อื
อืม
ผมว่าเราควรจะคิดมากกว่านั้นนิดนึง
ม
อืม
ครับก็ตั้งเป็นกองทุนคล้ายๆกับกยศ
ถ้าถ้า
ก็
เงี้ยนะฮะ
ให้กยศเนี่ยครับ
อืมใครเดือดร้อนจริงๆก็ค่อยไปให้เขาไปช่วยสนับสนุนเขาเพราะว่า
เออ อืม ครับ
คือนโยบายเรียนฟรีเนี่ยมันก็ดีแหละผมก็ว่ามันก็ดีแต่มันไม่ได้หมายความว่าประชากร Thai ทุกคนมันจะมีสิทธิ์ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะบางคนก็สอบเข้าไม่ได้
อืม
แล้วคนที่เข้าไปเรียนเนี่ยโดยเฉลี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่า เป็นคนที่มีฐานะดีซะส่วน
ก็คือ
ส่วนใหญ่
มีกำลังที่จะจ่ายมากกว่านี้นะฮะเหมือนกับมหาวิทยาลัยเอกชนน่ะทำไมเออก็เป็นคำตอบเหมือนกันนะว่าทำไมมหาวิทยาลัยเอกชนถึงโอ้ยค่าเราเรียนทำไมแพงกว่า
ใช่ ใช่นะ อืม
ของรัฐอ๋อเพราะว่ารัฐบาลจัดสรรงบประมาณช่วยนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
อีกประเด็นที่สำคัญเนี่ยคือว่าที่ผ่านมาที่รัฐพยายามที่จะผลิตกำลังแรงงานเนี่ยครับก็คือมหาวิทยาลัยรัฐเนี่ยถ้าเราดูเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณเอามหาวิทยาลัยทั้งหมดเลยแล้วกันซึ่งของรัฐนี่ประมาณ
อืมอืม
ยี่สิบแห่ง และของเอกชนประมาณ ยี่สิบ แห่งเมื่อปี สามสิบ เนี่ยนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าแห่ง
อืม
อืม
คือขึ้นมาเยอะมากเลยแล้วก็ จำนวนนักศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ที่อยู่ในระบบเนี่ยนะฮะ คือประมาณ เจ็ดแสน คนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วตอนนี้นี่ถึง สองล้านคนแล้ว
อืม
อืม
คือผลิตออกมามากเนี่ย แต่ว่าปัญหาคือว่าคุณภาพที่ผลิตออกมานี่เป็น คือมันดีพอหรือเปล่า
อืม
เราคือเรามีการวัดเนี่ยเราทำการวัดเนี่ยเราดูว่า
อืม
ช่องช่องว่างรายได้ของคนที่จบปริญญาตรีด้วยกันเองเนี่ยก็ห่างขึ้นขึ้นมาเท่าตัวก็คือว่า
อ๋อ
มันบอกอะไรเรามันบอกว่า คนที่ ประสบความสำเร็จในตลาดก็คือ รายได้สูงแต่คนที่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จก็รายได้ต่ำมากๆเลยขนาดในกลุ่มปริญญาตรีด้วยกันเองเนี่ยนะครับ
อืม อืมมันสะท้อนคุณภาพ
มันสะท้อนคุณภาพแน่นอนครับ
ครับ แล้วกลุ่มพวกวิชาชีพทั้งหลายแล้วฮะปวชปวสอะไรพวกนี้ค่าจ้างเขาเทียบกับพวกปริญญาแล้วเป็นไงฮะ
กลุ่มนี้รายได้ช่องว่างก็ห่างขึ้นอีกเหมือนกันกลุ่มนี้กลุ่มที่ปวชปวสอนุปริญปวสอนุปริญญาเนี่ยคือดีกว่ากลุ่ม
ก็ห่างขึ้นอีกเหมือนกัน ม.ปลาย
มัธยมมปลายนิดนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม
คือถ้าดูรายได้ที่แท้จริงตอนนี้นะฮะมปลายเนี่ยต่ำกว่าตอนยี่สิบปีที่แล้วอีก
อืม
อ๋อ
นะครับ
ครับ
รายได้ลดลงรายได้ที่แท้จริงเมื่อเมื่อหักจากเงินเฟ้อแล้วอะไรแล้ว
รายได้ลดลง
ครับ
ครับ
เนี่ยนะอาจารย์อืม
ผมว่า จุดที่สำคัญสองจุดเนี่ยเราจะออกแบบระบบเงินกู้กยศอะไรยังไงอันนี้เป็นผมว่าเป็นปลายเหตุ
อืม
ครับ
ผมว่าเรามาดูไอ้ มาแก้ปัญหารายได้ ของปริญญาเนี่ยที่ตกลงคือแก้ปัญหาคุณภาพก่อนดีกว่า
อืม
เพราะ แนวโน้มตอนนี้คืออนาคตเนี่ย รายได้ของผู้ที่จบปริญญาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ลดลงเพราะเพราะคุณภาพ
มันลดลงด้วย
พอเริ่มพอเริ่มคนพอเริ่มขยายใหญ่ขึ้นคุณภาพโดยโดยรวมก็จะลดลง
อืม
นี่ถ้าเราเริ่มคิด ค่าเล่าเรียนที่เป็นสะท้อนต้นทุนจริงเนี่ยแต่ว่ารายได้ของเขาลดลงเรื่อยๆเนี่ยก็คือเหมือนยอดหนี้สูงขึ้นแต่รายได้ลดลงเนี่ย
ครับ
จะระบบเงินกู้แบบไหนก็ ก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับ
อืมครับ
อืม ใช่
ประเด็นที่อาจารย์คุยนี่ก็น่าสนใจนะฮะเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับ
โอ้โหมันเกี่ยวพันกันไปทั่วไปหมดเลยหลายหลายด้านเลยนะ
นะ เออ ถ้าบอกว่ารัฐบาลจำเป็นไหมจะต้องใช้งบประมาณหว่านให้กับมหาวิทยาลัยของรัฐแทนที่มาตั้งเป็นกองทุนแล้วก็ให้คนที่จำเป็นมากู้ไปเรียนเฉยๆอย่างนี้ก็เกี่ยวข้องกับโอ้โหหลายหน่วยงานแล้วล่ะ
ครับ ใช่
นะฮะ
ยังมีเรื่องคุณภาพการศึกษาเข้าไป
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โห
อ่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะฮะสวัสดีครับ
เวลาจำกัดขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
พักครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นอื่นต่อนะครับ